อาการนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ไม่ต้องเกรงว่าจะขาดธาตุอาหาร หรืออะไรก็แล้วแต่ให้เราสังเกต ทางลับทลายก็ได้ครับ ถ้าทางลับทลายมีความเขียวสดชื่น นั่นหมายถึงว่า สวัสดีครับผม วันนี้ อยู่กับหนุ่มตามฝันเหมือนเดิมนะครับผม มีเพื่อนๆท่านหนึ่งได้สอบถามผมเข้ามาว่า ตอนแรกเขาสงสัยผมครับว่า ช่วงที่ ปลายฝน ผมปล่อยให้หญ้ารก ทำไมปล่อยให้หญ้ารกนั่นเอง คือผมบอกสาเหตุหลักๆนะครับ คือ ช่วงหน้าฝนใช่ไหมครับไอช่วงปลายฝนหญ้าจะขึ้นเร็วมากครับผมทำให้การ ควบคุมดูแลบางท่านก็ว่าปล่อยให้หญ้ารกเกิน คือช่วงปลายฝนใช่ไหมครับ ผมจะมีจังหวะหนึ่งที่ผม ได้ทำการ ปล่อยให้หญ้ารกนั่นเองนะครับผม คือสาเหตุเพราะว่า ผมปล่อยให้หญ้ารกเพราะว่า ผมจะมาตัดหญ้าช่วงไอ้ปลายฝนไอ้ช่วงปลายฝนเพราะว่า ตัดหญ้าช่วงปลายฝนจะทำให้หญ้าที่ขึ้นสดใช่ไหมครับผมหญ้าที่สด ยังเก็บกัก ยังมีความชื้นติด ทาง ติดกับหญ้านะครับ หญ้าจะมีความ เก็บความชื้นอยู่นะครับ คือหญ้า เราก็ต้องตัดเพื่อที่จะ ให้หญ้ากลายเป็น จุลินทรีย์ ให้หญ้าคลุมดินนั่นเองนะครับผมให้หญ้าคลุมดินเพื่อจะเก็บความชื้นไว้ใต้ดิน ให้ดินเกิด มีความชื้น เก็บกักความชื้นนั่นเองนะครับผม นี่แหละครับสาเหตุของผมเก็บ ตัดหญ้าให้คลุมดินเพื่อที่จะให้ ดินมีความชื้น ช่วงหน้าแล้งใช่ไหมครับผม จะทำให้ ปาล์มหากินได้ง่ายนั่นเองนะครับ คือ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้เราต้องเข้าใจช่วงหน้าแล้งด้วยนะครับผม ถ้าหน้าแล้ง ปาล์ม ทางรับน้ำใช่ไหมครับผมเคย พูดไปแล้วนะครับผมอันนี้เป็นทางรับน้ำนะครับผม พูดง่ายๆว่าปาล์มขาดน้ำ ปาล์มขาดน้ำนั่นเองนะครับ คือ ท่านผู้ชมที่ว่าขาด ปาล์ม ขาดโพแทสเซียมหรือธาตุเหล็กธาตุ แมกนีเซียมอะไรต่างๆนะครับคือเข้าใจถูกนะครับผมแต่ ก็คือ ปาล์มหน้าแล้งขาดน้ำจะทำให้ ปาล์ม ต้น น้ำจ่าย ปาล์มดูดน้ำไม่เพียงพอนั่นเองก็เลย ลำต้นปาล์มก็เลยจะทำการดูดซับเอาจาก ทางรับน้ำนั่นเองนะครับผมทางหรือทางรับทลายทางรับน้ำดูดเอาทางรับจะทำให้ ใบการ เกิด นี่นะ ทำให้ปาล์มทางรับน้ำที่ต้นปาล์ม ทางใบนั่นเองครับผมจะทำให้ ปาล์มขาดธาตุต่างๆนั่นคือน้ำไม่เพียงพอนั่นเองก็คืออาการนี้ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องเกรงว่าจะขาดธาตุอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ให้เราสังเกต ทางรับทลายก็ได้ครับ ถ้าทางรับทลายมีความเขียวสดชื่น นั่นหมายถึงว่า ทางปาล์ม ลำต้นปาล์มยังดูดธาตุอาหารจาก ทางใบนี้ ที่ว่าไม่สมบูรณ์ดูดเอาธาตุอาหารมาเลี้ยงลำต้นแล้วก็เลี้ยงทลายนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวท่านผู้ชมจะตกใจว่า ปาล์มขาดธาตุ แบบนู้นแบบนี้แล้วเราไป มีการใส่ปุ๋ย ก็จะทำให้สิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นะครับคือเราต้องเข้าใจให้ถูกหลักนะครับคือ ปาล์มขาดธาตุ ก็จริงนะครับผมแต่ สาเหตุเพราะว่าแหล่งน้ำไม่เพียงพอแต่ว่าปาล์ม ต้นนี้ก็คือว่าปาล์มยังสามารถทนแล้งนั่นเองนะครับผม ปาล์มต้นนี้ยังสามารถ ท่านผู้ชมจะ เกรงว่า ทางใบทางนี้จะแย่ง ทางใบทางนี้จะแย่งอาหารต้นปาล์มแล้วก็ไปตัดแต่งอันนั้นเข้าใจผิดนะครับผมคือ ลำต้นปาล์มยังต้องการดูดแร่ธาตุจากทาง ใบทางนี้ ทางปาล์มมีหน้าที่สังเคราะห์แสงนะครับผมเข้าใจหลักทางปาล์มมีหน้าที่สังเคราะห์แสงเมื่อทางปาล์มทางนี้สังเคราะห์แสงไม่ได้ ลำต้นปาล์มก็จะดูดธาตุอาหารจาก ทางใบทางนี้นั่นเองนะครับทางปาล์ม เพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงทลายหล่อเลี้ยงยอดทำให้สมบูรณ์ ถ้าเป็นอย่างต้นนี้นะครับ ต้นสมบูรณ์นะครับไม่ได้ขาดธาตุอาหารใดๆเพียงแต่ลำต้นปาล์มต้นนี้ ทิ้งหรือสละทางใบทางหนึ่งครับผม สละออกเพราะว่า น้ำไม่เพียงพอก็จะดูดเอาทางใบทางนี้ ก็คือทางใบทางนี้ยังสามารถเก็บธาตุอาหารไว้อยู่ หรือมีความสด ลำต้นก็จะดูดเอาธาตุอาหารไปหล่อเลี้ยงทลายแล้วก็หล่อเลี้ยงยอดนั่นเองนะครับผม ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ